ไม่รู้มาก่อน เพียงกินข้าวโพด1ฝัก จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นกับร่างกาย ข้าวโพดธัญพืชมากกว่า 4,500 ปี เพียงแค่กินสิ่งนี้รู้ซึ้งเลย สวัสดีครับ วิดีโอคลิปนี้ดูให้จบนะครับ ประโยชน์เพียบ ฝากกดแชร์ กดไลค์ และก็กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณครับ คำว่าข้าวโพด ชื่อนี้ทุกคนรู้จักครับ มีอายุมากกว่า 4,500 ปีแล้วตั้งแต่สมัยโบราณกาล และยังสามารถนำมาประกอบอาหารได้อย่างหลากหลาย แต่น้อยมากครับ คนที่รู้ว่าข้าวโพดนั้นมีประโยชน์อะไรกันบ้างกับสุขภาพของเรา และเราสามารถรับประทานเพื่อบำรุงร่างกายได้อย่างไร เราไปรู้จักกันดีกว่านะครับ 1 ครับ ในต่างประเทศนิยมรับประทานข้าวโพดเป็นอย่างมาก เพราะว่าสามารถช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและบำรุงสุขภาพได้ 2 ครับ ความหวานของน้ำตาลในฝักข้าวโพดนั้นมีประโยชน์มากครับ ในการช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง ถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำจะทำให้คุณแจ่มใสมากยิ่งขึ้น ประโยชน์ของข้าวโพดอย่างที่ 3 ครับ สามารถช่วยบำรุงเสริมสร้างหัวใจให้แข็งแรง และบำรุงปอดได้อีกด้วย 4 ครับ เหมาะมากครับสำหรับคุณสุภาพสตรี เพราะว่าสามารถช่วยปรับสมดุลและฮอร์โมนในร่างกายได้ 5 ครับ มีประโยชน์และสรรพคุณทางอ้อมครับ เมื่อรับประทานข้าวโพดเป็นประจำ สามารถช่วยดูแลระบบการไหลเวียนในร่างกายและเลือดได้ 6 ครับ อันนี้โดดเด่นมาก สามารถทำให้คุณเจริญอาหารได้มากยิ่งขึ้น ส่วนใหญ่คนที่รับประทานข้าวโพดเป็นประจำ ก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงและน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ เหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อเป็นประจำ ประโยชน์ข้อที่ 7 ครับ ของข้าวโพดนั่นก็คือการช่วยดูแลระบบ การย่อยในกระเพาะอาหาร ระบบลำไส้ในการดูดซึม ระบบขับถ่าย โดยเฉพาะอุจจาระ ซึ่งจะทำให้การดีท็อกในร่างกายคุณทำงานได้อย่างสมบูรณ์ และดูแลสุขภาพได้มากยิ่งขึ้นครับ เพียงแค่คุณรับประทานข้าวโพดวันละ1ฝัก ประโยชน์เพียบเลยใช่ไหม ประโยชน์ข้อที่ 8 ครับ นั่นก็คือการช่วยบำรุงผิวพรรณให้แข็งแรง อันนี้มีประโยชน์ทางอ้อมในการช่วยดูแลสุขภาพนะครับ ถ้าหากคุณมีปัญหาทางด้านผิวพรรณที่หยาบกร้าน เพียงแค่คุณรับประทานข้าวโพดเป็นประจำอย่างน้อยวันละ1ฝัก คุณก็จะรับประโยชน์และวิตามินแร่ธาตุจากข้าวโพดครับ ไปช่วยบำรุงผิวพรรณโดยเฉพาะน้ำมันและแร่ธาตุในข้าวโพด รับรองได้เลยว่าเป็นอาหารผิวชั้นเลิศอย่างแน่นอนครับ ประโยชน์และสาระความรู้จากข้าวโพดในครั้งนี้ ผมหวังว่าจะทำให้ทุกคนพึงพอใจและหันกลับมารับประทานข้าวโพดอย่างสบายใจกันนะครับ และถ้าหากคุณชื่นชอบคิดเห็นอย่างไร หรือต้องการติชมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ เราเชื่อเสมอครับว่าความรู้บนโลกใบนี้เป็นของฟรี เราทุกคนสามารถแบ่งปันกันได้ครับ ฝากกดแชร์ออกไปด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ